เพื่อนๆเป็นกันบ้างไหมครับว่าสำหรับตัวละครเนี่ยในเกมแม่งเยอะชิบหายเลย แล้วทีเนี้ยหลายๆคนอาจจะไปโฟกัสในส่วนของตัวละคร อี เอ็กซ์ กันเป็นหลักนะครับ แล้วทีเนี้ยมันเลยมีคำถามว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยตัวละคร Legend เนี่ยมันเล่นไม่ได้หรอทำไมถึงไม่มีใครพูดบ้าง ดังนั้นเดี๋ยวสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาเน้นตัว Legend นั่นเองนะครับ แต่ผมขอวงเล็บก่อนนะ ว่ามันคุ้มในส่วนของอ่าเป็น sup ได้เล่น main ได้เท่านั้น อันนี้คือที่ผมจะพูดในสองหัวข้อประเด็นนี้นะ เป็น Legend ที่สามารถ หนึ่ง sup สอง main ถ้าหากคุณมีปั่นยาวๆ ยังไงก็คุ้ม ดังนั้นตัวละครที่แบบเช่นอย่างจาบาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่มันแบบ main ดีมาก แต่ว่าเป็น sup ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยผมจะขอไม่เอ่ยถึงนั่นเองนะครับ เอาให้เข้าใจนะตรงนี้นะ ย้ำอีกหนึ่งทีนะครับ เป็นตัวละครที่สามารถเป็น main ได้แล้ว sup ได้นั่นเอง โอเค เดี๋ยวผมขอชี้เป้าก่อน ตัวแรกเลยก็คือในส่วนของแจ็คครับ อันเนี้ยคุ้มเลยคือสีเขียวทุกคนแม่งแม่งคือแม่งต้องมีอ่ะเอาคือแบบแม่งคุ้มจริงๆอ่ะ <laughs> ไอเนี้ยนะ และเสือกเล่นได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมมองว่าเฮ้อว่ะแม่งก็ดีเหมือนกันนะ เจออย่างกราฟเจออะไรมันก็ยังสามารถรับมือได้ แต่ใช่ครับมันอาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับเอ่อจาบานั่นเองนะครับ แต่มันก็เล่นได้ไงแล้วก็เป็น sup ได้นั่นเองนะ โอเค อันนี้คือตัวแรกครับ คือในส่วนของแจ็คครับ อันดับต่อมาก็คือในส่วนของตัวละครจินเบนั่นเองครับ อันนี้เรียกว่าแม่งแบบโอ้โหตายตัวจัดๆเลยจินเบเนี่ย เพราะว่าตัวมันหลัง buff มาเนี่ยข้อดีเลยก็คือว่าไอ้พวกกินผลไม้ปีศาจถามจริง ยกเกมเลยปะวะ เออเนี่ยสองร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่อะโดนดอกหนึ่งอะไม่ตายเลย ก็น่าจะสักแบบหมื่นห้าถึงสองหมื่นอะมันมีแค่สอง rate นะหมื่นห้าถึงสองหมื่นหรือไม่ก็ตายเลยอะมันมีเท่านั้นเลยครับ ยังไงมันก็เลยเป็นตัวละครที่เล่นได้หากมีสามารถเป็น sup ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เช่น อันนี้คุณเห็นป่ะมีอาลองกับมีเอ่อเดเคนเนี่ยเอามาแทนตัวไหนก็ได้ ตัวใดตัวหนึ่ง ดังนั้นผมเลยอยากให้เข้าใจว่าเออจินเบเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งตัวนะ ที่คุณจะสามารถเอามาเป็น sup ตรงนี้และเล่นก็ได้ครับ จบเพียงเท่านี้ไปละบ๊ายบาย <laughs> หยอกหยอกก็คือให้เข้าใจว่าหลักๆมันมีแค่สองตัวแล้วกันแจ็คกับจินเบโอเค อันดับต่อมาครับ ผมจะคุยเมื่อกี้คือแค่สีเขียวน้ำเงินแดงนะเอาที่เข้าใจก่อนนะ อันนี้คือโซออนเอารูปให้ดูก่อนรูปจริงเป็นแบบนี้ ดังนั้นจินเบแทนตรงนี้ได้นะครับโอเค สีแดงเห็นไหมมีคิงหมัดนะ patch เนี้ยเล่นได้แต่อนาคตผมไม่ค่อยกล้าตอบมั่งนักสักเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยมันเลยไม่ได้ตอบโจทย์เหมือนกับจินเบหรือแจ็คโอเคโอเคเพราะว่ามันยังไม่มีในส่วนของการสถานะ แต่หากวันใดวันหนึ่ง เพิ่มการสถานะมาอ่ะโอเค อันนั้นอ่ะค่อยเล่นได้จินเบมันเล่นได้เพราะว่ามันกันย่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนแจ็คเนี่ยไอ้พวกแบบนิ่งๆอ่ะเป็นหินเป็นแช่แข็งเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถหายเลยมันไม่นับมันนับแค่ตัดเลือดอะไรเงี้ยอ่าดังนั้นมันเลยเป็นตัวที่เล่นได้ครับแต่คิงเนี่ยมันยังไม่มีมันเลยยังไม่ได้ผมเลยยังไม่นับรวมนะครับอันนี้คือโซออนสีแดงครับอันนี้คือโซออนสีเขียวเห็นไหมแจ็คอยู่ในนี้ เท่ากับว่าถ้าใครมีจะเล่นเลยก็ได้คือปั่นแบบปั่นยาวเอา boost สามยันเต็มสุดเลย อันนี้ก็ได้เพราะว่ามันเป็น regen นะคือปั่นแล้วคุ้มเอาไว้ง่ายเหอะ อันดับต่อมาครับอันนี้ในส่วนของตัวสีน้ำเงินแต่เป็นพารามิเซียไอ้พวกแบบพารามิเซียกลุ่มหมวกฟางชั่วร้ายเนี่ยแท็กเต็มอย่างนี้เลยครับอ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะครับคุณลองดูว่ามี regen ตัวไหนบ้าง เห็นปะก็นี่ไงแทนเลยจินเบตัวไหนก็ได้นี่เดเคนกับตัวนี้นะครับอันสุดท้ายคือสีแดงครับไม่มีเลยถ้าเกิดว่าสีแดงเนี่ยส่วนใหญ่ตัวละครที่เล่นได้มันยังไม่มีเพราะว่ามันยังไม่ได้การสถานะนั่นเองนี่เลยเป็นคำตอบให้นะครับโอเคเมื่อกี้คือสามสีเอาละอันดับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเน้นในส่วนของสีขาวกับสีดำกันบ้างเนื่องจากว่าสีขาวสีดำเนี่ยมันไปเกินซับนะหนึ่งร้อยแปดสิบ up up เกินแล้วนะเกินนะครับล่าสุดผมเห็นอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบสามดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องเลือกเอาว่าคุณเป็นสายเติมหรือสายฟรีเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยสีดำถ้าคุณเล่นทุกตัว boost สามยันตันนะมันจะหนึ่งร้อยแปดสิบ up หมดเลยแล้วทีเนี้ยแท็กคุณอ่ะจะไม่ได้แท็กโคตรมั่วเอาบอกเลยแท็กมั่วจะจัดแต่ซับดีแบบดีจัดๆเช่นเดียวกันดังนั้นคุณมีแค่สองทางเลือกคือหนึ่งเล่นแบบที่ผมจัดอยู่อย่างเงี้ยนี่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 อย่างเงี้ยและเล่นได้เลยโดยตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็นขาวสี่หรือดำสี่แค่นั้นเรามีหน้าที่แค่นั้นนะครับส่วนซับจะจบอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ถ้า boost สามทั้งหมดถ้าทั้งหมดนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับอ่าหนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบย้ำ boost สามทั้งหมดนะมันจะถึงนะครับแต่ถ้าไม่ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบโดยพื้นฐานเป็นขั้นต่ำ ถึงแน่ๆยังไงมันก็คือเล่นได้อยู่ดีแต่ถามว่าหนึ่งร้อยหกสิบตรงเนี้ยเอาไปสู้กับหนึ่งร้อยแปดสิบแบบที่เป็นขาวล้วนอ่ะสิบตัวได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้เลยคือคนละเรื่องเลยนะครับยังไงตัวเยอะกว่าก็ดีแต่มันเติมไงถ้าไม่เติมล่ะยากมากเพราะว่าส่วนใหญ่อะไอตัวละครสีขาวกับดำเนี่ยแม่งไป regen ไอยิ่งสีดำเนี่ยยิ่งหนักเลยสีดำมีสองตัวเองอะแค่กันโฟกับอ่าแอดลาสอะแค่นั้นเองสี่ดาวอะที่เราทำได้นะส่วนที่เหลือคุณลองดูดิดำแม่งอีกแปดตัวคือแบบโอ้โห หนักเลยอย่างสีขาวมันก็ยังดีหน่อยเออโอเคเอ้ยมีสองดาวว่ะเฮ้ยมีสี่ดาวเนี่ยเห็นไหมมีสี่ดาวสี่ดาว อ่าสามดาวแล้วก็มีอย่างเงี้ยสองดาวมาเออคือคือมันก็ยังมีอ่ะขั้นต่ำมันมันมันมาสี่ตัวให้เราแล้วไงชัดเจนป่ะมันมาแล้วครับที่เหลืออีกห้าตัวอ่ะโอเคอย่างรอบที่แล้วมีคาคุอะไรเงี้ยแจกผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีแต่ร้อยไหมอีกเรื่องนะครับแต่เชื่อว่ามีส่วนที่เหลือคุณเนี่ยคือคือมันก็ยังง่ายกว่าแปดตัวกับห้าตัว <laughs> คือมันก็ยังง่ายกว่าเออแล้วแหละเนี่ยยังไม่รวมกับโอเด้งอะไรเงี้ยที่มันมาก่อนก็เป็นประมาณนี้แล้วกันอยากให้เข้าเข้าใจว่า อ่าในส่วนของ Legend เนี่ยมันมีไม่เยอะหรอก แต่ในเมื่อเกมมันมีเยอะดังนั้นเราก็ต้องมาชี้เป้ากันว่าเออมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แค่นั้นเองหลักๆเลยอยากจะสรุปกันเป็นประมาณนี้ว่าถ้าขาวกับดำคุณแยกสายก่อนเติมไม่เติมถ้าไม่เติมแบบผมเลยก็ได้ซึ่งคุณแค่เอาไอ้เนี่ยเวลร้อยคือจบเห็นป่ะส่วนนิกะก็คือถ้าไม่มี คุณก็ต้องหาแล้วล่ะ <laughs> คือจริงๆอ่ะหมวกฟางอ่ะลูฟี่อ่ะตัวไหนก็ได้อ่ะย้ำว่าตัวตัวไหนก็ได้เนี่ยตัวตัวนี้ก็ได้เห็นปะตัวไหนก็ได้ถ้าไม่มีนิกะนะแทนได้หมดเลยเว้ยอ่ะแล้วก็เป็นรีเจนสองตัวแค่นั้นเองแต่มันก็มีเท่านี้ตัวเลือกอื่นหรอไม่มีอ่ะหรือว่าจะเอาฟี่ตัวนี้ก็ได้อ่ะก็ได้เหมือนกันถ้าใครมีคือคือเน้นฟี่แล้วกันอ่าเป็นประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าน่าจะเห็นภาพชัดเจนเนาะโอเคเมื่อกี้อธิบายเสร็จหมดแล้วกลัวว่าจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเอาแจ็คลงไปเล่นให้ดูสักเกมแล้วกันเหรียญใส่เหรียญเซตนี้นะครับย้ำนะใส่เหรียญเซตนี้นะก็คือเซตใหม่นั่นแหละแล้วก็เน้นเล่นแถวสองส่วนตัวผมมองว่ามันเล่นได้ดีกว่าคิงย้ำเล่นได้ดีกว่าคิงนะครับโอเคเป็นยังไงเข้าเกมแป๊บสำหรับเกมนี้นะครับเจอกราฟล้วนๆตามที่เห็นเลยนะกราฟล้วนๆ <laughs> กดบอกกดแบกกราฟเลยและอย่างที่บอกครับว่าแจ็คอ่ะมันสามารถรับมือกราฟได้ตามนั้นนะโอเคเป็นยังไงเดี๋ยวเล่นให้ดูครับย้ำอีกทีนะมันรับมือได้แต่ไม่ได้เท่าจาบาเด้อเพราะจาบาเนี่ย one shot ทีเดียวกราฟหายนะครับแต่แจ็คอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเอ้าทำไมมึงเอากราฟมาตัวเดียวล่ะอะโธ่เอ้ยเราก็เจอกราฟสามอย่างน้อยแบบไปไหนกูก็เจอกราฟอะไรเออจะจะได้ให้ดูอย่างนี้ก็ไม่เจอดีวะแล้วตัวที่ตัวที่เราเกลียดก็คือพวกตัวตัดเลือดทั้งหลายนะครับอ่ะแชงมาหนึ่งไคโดมาหนึ่งเอ่อยามาโตะมาหนึ่งอะไรเงี้ยไอ้พวกตัดเลือดอะเราเกลียดนะครับโอเคมางั้นก็ จะพยายามเล่นให้ดีเท่าที่สุดส่วนแจ็คเนี่ยทำไมผมถึงบอกว่ามันดีกว่าคิงตรงที่ว่าไอ้ skill หนึ่งของมันเนี่ยมันตีไกลเออพอมันตีไกลอ่ะมันเลยดีแค่นั้นแหละ กูหนีก่อนเดี๋ยวแม่งตัดเลือดกู โอเค ไม่ทันกูหลบไม่ทัน โดนอีกดอกแน่เลยว่ะจริงๆเราต้องแถวสองนะโอเควึบ ปับไม่ทัน ไม่ทัน คือแม่งตีสองคนพร้อมกันไม่ทันไม่ทันไม่มีใครบู๊หน้าแทนกูเมื่อกี้เอากันจริงๆถ้าถ้ามีอาจจะเล่นง่ายกว่านี้เดี๋ยวจะพยายามหาหาทางให้ เอ่อเล่นให้ดูแล้วกันนะคือจริงๆอย่างอย่างเมื่อกี้ต้องคุซันอยู่หน้าเรารอหลังนะครับแต่ไม่มีใครมากลางเลยตามที่เห็นนะไม่มีเลยเราเลยต้องเล่นนะครับเพราะว่าไม่มีทางเลือกเนาะ โอเคกราฟเอากลางได้โอเคอย่างนี้จบเลยอยู่อยู่แถวสองได้เลยอ้าวซันจิเพิ่งหลบนะครับเห็นปะเห็นปะดอกเดียวดับนะครับอ่ะไปต่อ เอออย่างตัวละครไอโบก็เล่นได้นะเล่นได้ อ่ะกราฟมา เสร็จกูละ วึบเห็นปะวึบหนึ่งดอก ทันไหมเนี่ยรุจิรุจิรุจิโอเครุจิโดนโดนอีกดอกกราฟอีกดอกกราฟอีกดอกไม่โดนว่ะตายไปแล้ว รอแถวสองเด้อรอแถวสองเด้อถ้ากราฟเขาโดดมาผม skill หนึ่งต่อเลยนะ กราฟน่าจะ skill สองไหม กราฟดึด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 โอ้แม่งหลบ <laughs> แม่งหลบ โอเคโดนแล้วกู เออเกือบตายอ่ะ โอ้โห แม่งเอ้ยโดนแชงตัดเลือด มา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  ถ้าตายก็ตายเอา เออกูตายอยู่แล้วแหละไม่รอดหรอก มันจะไปรอดยังไง โดนตัดเลือดนี่เหมือนตายทั้งไปแล้วนะตามที่บอกเกลียดสุดคือตัดเลือด ถ้าไม่โดนตัดเลือดเนี่ยเออเมื่อเมื่อกี้คงคงไม่บู๊หรอก คงอยู่แถวสองแล้วรอ skill หนึ่งหรือสองแทน โอเค แต่ตอนนี้หลักๆอ่ะเราแค่กันเอ่อสายวิ่งก็น่าจะชนะแล้วนะครับ มา เอ่อคูซันเขาน่าจะกันได้นะ นั่นไงโดนนั่นกูว่าแล้ว ภาพแม่งโคตรชัดเจน เขาหลบแล้ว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 เขาเขาหลบแล้ว เมื่อกี้เห็นป่ะเขาเขาเขาหลบปุ๊บผมก็เล่นเลยถูกไหมล่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โถเอ้ย โถเอ้ย ซันจิเนาะซันจิอ่าซันจิตายโอเค skill หนึ่ง ตืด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 เป็นไงล่ะดอกเดียวดับครับแล้วก็รีบดึงธงจ้า ไม่ทันอ่ะ มันไม่ทันเลยดิ ออกไปออกไปเออดึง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 อีกธงหนึ่งคนเอาหน่อยโอเคลุ้นลุ้นเพื่อนได้ไม่ได้กลัวไม่ได้ ได้นิดเดียวโอเคแต่ถือว่าเล่นให้ดูแล้วกันนะว่ามันอ่ะสามารถบูได้ตามที่เห็นเลยคือกราฟมันก็ฆ่าได้เห็นไหมไอโบมันก็ฆ่าได้ผมเลยบอกว่า patch นี้มันเล่นได้เพราะว่าอย่างตัวละครคุซันอ่ะมันโดนแช่ก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้โดนคือมันไม่โดนอ่ะเออเพราะว่ามันอะไรอ่ะไอพวกแบบนิ่งๆมันมันไม่โดนเนี่ยพอไม่โดนมันเลยเล่นได้แค่นั้นเองก็เลยอยากบอกว่าเออเนี่ยมันเป็นประมาณนี้แหละแต่บอกแล้วนะอาจจะไม่เท่าจาบาเพราะถ้าเมื่อกี้เป็นจาบาผมจะอยู่แถวสองได้ดีมากกว่านี้แล้วตอนที่แชงอ่ะ skill มาอาจจะไม่โดนเพราะติด shield หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยได้หลายอย่างครับดังนั้นเนี่ยก็อยากให้เอาเอายังไงอ่ะ เอาไว้เห็นภาพแล้วกันเออว่าแจ็คอ่ะมันเล่นได้นะถ้ามีใน ไอ ดีอ่ะคุณจะปั่นเอา boost สามยันตันเลยก็ได้เพราะว่าเชื่อส่วนตัวว่ามันน่าจะเล่นได้เรื่อยๆ โอเค